สวัสดีค่ะ สาวชัยภูมิมาอีกแล้วเด้อค่ะ อยากถามผู้รู้ค่ะ แม่นต้นสะเดา อันต่างประเทศบ่ค่ะ บ่แน่ใจเด้อค่ะ เพราะว่ามันคือสะเดาแหม นี่ มันคือสะเดาบ้านเฮาแหม ถามผู้รู้ว่ากินได้บ่ เพราะว่าถามคุณตาแล้วคุณตาว่าบ่รู้จัก แต่อันดอกมันคือสะเดา อย่างหลายเด้อค่ะ แต่บ่กล้าเก็บมากิน บ่รู้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดรู้ บอกแหน่เด้อค่ะ ว่าแม่นหรือบ่แม่น กินได้บ่หรือกินบ่ได้ งามงามแหม จ้ะ ต้นบักใหญ่ มีหลายซ้ำ มีแต่ต้นอันนี้ พอเห็นดอกจั่งค่อยฮู้ ตอนแรกก็ถามว่า มันก็คือต้นกระเดานี่ล่ะ แต่ว่ามันหักใบ ใบเนี่ยค่ะ ใบมันใหญ่ ใบมัน มันมีกลิ่นคือจั่งอันบักขี้เหล็ก แม่น มีกลิ่นคือจั่งบักขี้เหล็ก นี่ค่ะ ข้อยก็ว่าแม่นดอกกระเดาแล้ว <laughs> ดอกบักกระเดาแล้ว ต้นใหญ่ใหญ่ แถบนี้มีแต่ต้นกระเดาค่ะ เนี่ย แต่ข่อยบ่รู้ว่ามันแม่นต้นกระเดาหรือเปล่า มันกินได้บ่ นี่ค่ะ What, honey? Okay.
We'll cut the bags and just start throwing it back.
What is it?
Knife. Knife. Knife.
Oh.
Knife, honey.
<laughs> ก็สิเอามีด ข้างบ้าน
Nah, we'll just take one at a time.
อันนี้ เฮ็ดแปลงผัก
Yeah, we won't be dragging too many more rocks anymore now.
Okay, there you go.
Pretty much cleared that up. Yeah, put it in the corner.
Yeah, start in that corner.
Give it to her and she can put it in the, that's right. Don't give her the bag. She'll put it in the trash can.
Okay.
We'll get a system going here.
I just move the trash bag. Trash can closer. There we go. Yeah, I kind of like the whole length.
Okay.
All right, that's close enough.
ให้เพิ่นเฮ็ดสวน ก็สิพามาเบิ่งต้นบักกะเดาอีก โอ้แม่นบ่บุแม่นหรือว่าแม่นบุนี่ค่ะเหมือนแหมบักหลายเบิ่งแล้วต้นนั้นนี่ค่ะ ในหลังบ้าน พื้นที่ของเรา ของคุณตา นี่แหมยอดมันแหมจักแม่นบ่แม่นโอ้อยากรู้ว่ากินได้บ่น้อกำลังออกดอก ตู้เก็บของ <laughs>
Yeah, we got a pretty good little system going.
Yeah. This is going to take a lot more than I anticipated.
So thinking the whole thing will probably fill this
ไปซื้อปุ๋ยมาเมื่อวาน
maybe halfway.
Well, we got three bags you can get
เฮ็ดสวนผัก ให้เมีย
out of the shop.
Yeah.
Okay.
บ่ให้เฮ็ดบ่ให้จับ
But you see how a bag of concrete's like you need like spray to fill up a hole?
Yeah.
Everything where should be compacted.
No.
Make it look smaller.
No. ไป โอเคจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ